สวัสดีค่ะ วันนี้พ่อปู่ จะเก็บลูกพีชให้ไปทานที่บ้านอีกแล้วนะคะ แกบอกว่าลูกข้างบนนะลูกลูกใหญ่แล้วก็ลูกงามมากเลย คือมันสุกได้ที่แล้วแกบอก แกก็เลยจะเก็บให้ ให้ไปไว้ทานที่บ้าน แต่ว่าลูกขนาดนี้กำลังอร่อยนะคะ คือ คือถ้าสุกมากกว่านี้จะไม่ทาน คือมันมันถ้ามันสุกมากมัน แต่ พ่อปู่เขาจะชอบแบบสุกๆขนาดนี้คือจิ้มน้ำพริกจิ้มพริกเกลือเนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะ อ๋อ มันกิ่งมันหัก กิ่งมันหัก <laughs> อ่าลูกใหญ่มากเลยค่ะดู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  อันนี้ขนาดนี้กำลังกำลังอร่อยเลยเลยนี่ อ๋อแกตัดเพราะว่า มันหนักนะคะ มันก็เลย มันก็เลยหัก และมีอีกกิ่งหนึ่งนะคะที่มันหักแล้วก็จะเก็บให้ ว้าว อ่า มัน ข้างบนมีลูก ลูกที่มันเน่า เออพ่อปู่เก็บเน่าทิ้ง ต้นนี้เน่าหลายลูกมากเลยค่ะ เมื่อกี้เก็บทิ้งเยอะเลย อันนั้นลูกใหญ่ วันนี้ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกเลย โอ้ ใหญ่มาก
Tieni un po'.
สี
Così formiche.
<laughs>
Io faccio così, formiche vengono giù.
โอ้ยไม่ดี <laughs> ลูกเล็กร่วงแล้ว ข้างบนลูกใหญ่มากเลยข้างบน ข้างบน ข้างบน พ่อปู่เอายามาฉีดมดนะคะ แกบอกมันมีมดที่ต้น โอ้ อุสะ กิน กินน้ำยาแรงค่ะ ต้องถอยไกลๆ พ่อปู่บ่นว่าหญ้าขึ้นเร็วมาก เพราะว่าฝนตกมาวันนั้น แกเพิ่งตัดไปได้ไม่กี่วันนะคะเนี่ย หญ้าขึ้นอีกแล้ว อันนี้ต้นนี้ยังไม่สุกเลยค่ะ ยังเขียวๆอยู่เลย ก็มีร่วงทิ้ง อันนี้เป็นสาลี่ เก็บทานทุกวันใกล้จะหมดต้นละ เวลาเทปกาวไปติดนะคะ ไปติดไว้ที่ต้นมันบอกไม่ให้มดมันมันปีนขึ้นไปได้นะ โอ้โห ขออนุญาตอยู่ไกลๆนะคะ เพราะว่า กลิ่น น้ำยา มะเขือเทศ มะเขือ อันนี้แตงกวาเริ่ม เริ่มติดผลแล้วนะคะเนี่ย แล้วก็มี <laughs> แตงโม แตงโมจะได้กินไหมเนี่ย ลองนะคะ คือแบบซื้อ ที่ห้างมามันมีเมล็ดก็เลยเอามาลองปลูกดู แต่ก็ รอดู แตงกวาแตงกวาเริ่มออกดอกแล้ว สวยงาม อันนี้เป็นหอมหัวใหญ่นะคะ หอมหัวใหญ่ อันนี้สี สีจะออกสีม่วงๆ สีม่วงๆแดงๆ อันนี้คือสลัดพ่อปูมาปลูกใหม่อีกรอบหนึ่ง สลัด แล้วก็เป็นผักกาดขาว ผักกาดขาว ทางนู้นก็จะเป็น กระเทียม แล้วก็เป็นหอมใหญ่ หอมใหญ่ แล้วก็กระเทียม แล้วก็เป็น พลูนอีกพันหนึ่งนะคะเนี่ย อันนี้จะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ สาลี่ สาลี่ต้นนี้ดกมาก ชี แอปเปิลต้นนี้เดี๋ยวได้ตัดทิ้งนะคะ เพราะว่าแกซื้อต้นใหม่มาไว้ปลูกปลูกแทนแล้ว ต้นนี้คือ คือนานมากแล้วนะคะ ปลูกตั้งแต่สมัยสร้างบ้านใหม่ๆ แล้วก็อีกต้นต้นหนึ่งต้นนู้นก็น่าจะ ก็น่าจะตัดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะตัดต้นนี้ก่อนพ่อปู่บอก เพราะว่าปีนี้ไม่ติดลูกเลยลูกจะตายหมดแล้วค่ะเดี๋ยวดู เพราะว่าต้นต้นเขาเหมือนกับว่ามัน มันมันเริ่มตายแล้วเนาะ แต่ปีที่แล้วดกมากนะมาปีนี้คือ จะได้ปลูกใหม่นะคะ